ใจรักดวงดีจักรวาลสันติสุข วันนี้เรามาสุ่มไพ่ดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเรือนของคุณจะสื่อสารอะไรผ่านไพ่กับคุณนะคะ ใครที่เข้ามาตรงนี้นะคะ แสดงว่าไพ่นะคะ ดึงดูดคุณเข้ามาฟังนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรจะบอกมาดูกัน ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะ หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเรือนของคุณนะคะ จะมีสายยานปู่พญานาคราชนะคะ คุ้มครองดูแล และและไพ่ใบนี้ปีมะโรงด้วย และตำแหน่งเลขห้านะคะ ก็บอกว่าบ้านหลังนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีเทวดาปกปักรักษาบ้านหลังนี้นะ คนมีคนสวดมนต์ไหว้พระ มีพลังงานดี คิดดีคิดบวก และคุณเป็นคนที่โชคดีมากๆ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาและนำพาให้คุณนะคะ พบเจอคนกัลยาณมิตรที่ดี สนับสนุนช่วงนี้ชีวิตของคุณนะคะ ก็เหมือนจะสบายนะคะ ไม่เครียด ไม่กังวลอะไร ปล่อยวางได้ พยายามที่จะมองในทางที่ดี